สวัสดีครับผมช่างบอยบ้านน็อคดาวน์ครับร้านลุงพจน์เฟอร์นิเจอร์ไม้เก่าครับผมคลิปนี้จะพามาชมศาลาสองชั้นแต่ดัดแปลงเป็น ห้องนอนด้านล่างนะครับผมซึ่งเป็นหลังแรกเลยครับผมแล้วก็หลังนี้ลูกค้าไม่เอา หลังคาเป็นทรงจั่วครับคือจะเอาเป็นหลังคาเป็นทรง A-frame ครับผมก็เอามา mix กันครับผมผสมผสานกันครับผม ครับซึ่งหลังนี้นี่บอกเลยครับผม ค่อนข้างยาก ครับเพราะว่า ในพื้นที่ของลูกค้าค่อนข้างแคบมากเลยครับ คือด้านหน้าคือเข้าไม่ได้เข้าด้านหลังอย่างเดียวก็คือตรงนี้จะมีกำแพงกั้นอยู่ ก็ต้องมายกข้ามกำแพงเอา ครับผมตรงนี้ครับ ซึ่งหลังนี้ลูกค้าซื้อออนไลน์ครับผมก็เห็นคลิปของช่างบอยก็ รู้สึกถูกใจในรูปแบบก็เลยมาดัดแปลงมาออกแบบด้วยกันครับผมก็ออกมาประมาณนี้ครับผม ซึ่งศาลาหลังนี้ รู้สึกว่าราคาอยู่แสนเก้าหมื่นห้าพันครับผมถ้าจำไม่ผิดนะครับผมครับเดี๋ยวต้องไปดูในบิลอีกทีหนึ่งครับผม ครับก็หลังนี้ มีอะไรบ้างก็ ข้างล่างก็จะเป็นห้องนอนข้างบนจะเป็นศาลานั่งเล่นครับผมก่อนอื่นมาดูห้องข้างล่างก่อนครับ ขนาดของห้องนอนข้างล่างเนี่ย จะอยู่ที่สอกว้างสองเมตรยาวสี่เมตร ครับ โอ้ถ้ามันมีกำแพงจะสวยมากเลยครับ <laughs> ครับ นี้สองสี่ครับด้านล่างครับตีฝ้าด้านในตีฝ้าให้เรียบร้อย ครับนี่ ด้านในตีฝ้าให้เรียบร้อยเลย ครับ แล้วก็อันนี้พี่เขาขอให้เดินระบบไฟให้ด้วยให้แค่โยงครับผมผมก็เลยเอาเดินท่อให้ลูกค้าจบๆไปเลยดีกว่าครับจะได้สวยๆครับผมตรงนี้ครับหน้าต่างจะมีสามด้าน ครับ แล้วก็ มีประตูทางเข้า หนึ่งด้านครับผมเดี๋ยวจะพาไปเจาะภายในกันครับเดี๋ยวดูภายนอกกันก่อนครับส่วนข้างบน ก็จะมีที่นั่ง ให้รอบด้านเลยมีเคาน์เตอร์บาร์มีโต๊ะกลางมีเก้าอี้ ครับผม นี่สวยๆเลยครับเด็ดมากครับหลังนี้ ดูครับผมพื้นที่จำกัดขนาดไหนครับผมรู้สึกว่าพี่เขาจะตัดต้นมะม่วงด้วยนะครับดูอะ ครับผม <laughs> ค่อนข้างลงตัวเป๊ะครับผม ครับ ก็เป็นการใช้พื้นที่ได้คุ้มมากครับผมซึ่ง ในตรงนี้ได้ทั้งห้องนอนแล้วก็เป็นศาลานั่งเล่นในตัวครับผมสุดจัดครับผม ซึ่งหลังนี้นะผมในตรงช่องตรงนี้นะครับอ่านี่ที่มองเห็นหลังคาเหล็กเนี่ย เราจะซ่อนหลังคา อีกชั้นหนึ่งนะครับผมหลังคาตัวเนี้ย ครับอยู่ข้างใน ด้านนี้นะครับผมเนี่ยข้างในเนี้ย จะเป็นหลังคาเอียง slope ลงมาเพราะว่ายังไงน้ำมันก็ไหลถ้าฝนสาดไปขึ้นบนพื้นข้างบน น้ำก็จะไหลลงตรงหลังคาแล้วก็ไหลลงมาด้านนี้ ครับผมนี่คือสิ่งที่เรากันไว้ให้ลูกค้าด้วยครับผมจะมีหลังคาสองชั้นครับหลังนี้ครับผมอ่ะเดี๋ยวมาชมด้านในกันดีกว่าครับแต่ จะลำบากนิดหนึ่งครับต้องปีนกำแพงครับผม <laughs> ครับ นี่ครับ <laughs> ต้องปีนกำแพงครับ โอ้ช่างกำลังทำงานกันอยู่เลยครับ อ่าตากล้องตามมาตากล้อง นี่ครับผมอ่าตากล้องลงมาเลย ซึ่งตอนนี้ครับผมช่างปฏิบัติงานกันอยู่นะครับโดยทำการเชื่อมตัวบ้าน ติด กับ พื้นนะครับผมเนี่ยมาดูครับผมวิธีการเชื่อม ครับ นี่ครับจะใช้เป็นเหล็กฉากเชื่อมติดกับตัวเหล็กเพจผมจะให้ลูกค้าวางเป็นเพจเหล็กนะครับ ไว้ก่อนครับแล้วจัดการเชื่อมให้สอง ครับเสาหนึ่งอาจจะใช้เหล็กฉากอ่ะสองตัวครับแล้วก็ขันน็อต ยึดติดกับตัวเสาไม้นะครับผมนะเดี๋ยวมาดูตรงนี้ครับผมเนี่ย ช่างกำลังขันอยู่เลยครับ นี่ครับผม จะขันติดแบบนี้ให้ลูกค้านะครับ ครับ นี่แล้วก็เหล็กฉากเชื่อมติดกับตัวเพจเหล็กที่ลูกค้าเตรียมรอครับจะทำแบบนี้ทุกเสาครับ เสาละสองตัวครับผมเหล็กฉากครับน็อตยึดหกตัวต่อเสาครับค่อนข้างแข็งแรงแน่นอนครับนี่ครับดูครับหลังนี้โชคดีหน่อยครับผมได้เป็นหน้าต่าง โบราณหน้าต่างเก่าครับผมมาใส่ให้ลูกค้าเป็นไม้ประดู่อย่างดีเลยครับผมอันนี้ โอเคอ่าเดี๋ยวมาชมด้านในกันก่อน ครับ ตรงนี้ก็จะประมาณนี้ครับผม ครับนี่ครับข้างใน ตอนนี้ยังไม่ได้เก็บสีนะผมเดี๋ยวมารีวิวให้ เอฟ ซี ดูก่อนครับผม ซึ่งข้างในก็ไม่เล็กนะครับผม ครับนอนคนเดียวครับสำหรับเป็นบ้านสวนครับบ้านสวนวางในสวนอะไรได้หมดเลยตรงนี้ ครับเสาโอ้ ใหญ่ๆเหมือนเดิมครับในเจ็ดเหมือนเดิมครับมีหน้าต่างรอบด้านครับค่อนข้าง perfect ลงตัวครับผมวันนี้ ครับลมเข้าซ้ายขวาบรรยากาศโคตรดีครับ นี่ครับผม หน้าต่างก็จะมีตะขอเสียบให้เรียบร้อย ครับตอนนี้อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างครับผมก็ช่างกำลังปฏิบัติงานกันอยู่ครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับผม ครับ นี่ครับผมก็ไม่เล็กนะครับฝ้าเพดานสองเมตรถ้าจำไม่ผิดสองเมตรห้าสิบครับผมตรงนี้ ครับประมาณสองเมตรห้าสิบความสูง ครับนี่ผมโผล่สายไว้ให้ลูกค้าลูกค้าก็ขอ ครับ ก็จัดการให้สวยๆครับผมเดี๋ยวมาดูชั้นบนกัน ครับ นะจันให้ นี่ครับ ดูเสาบันไดครับ เสาบันไดใหญ่มากครับเสาบันไดหน้าหกครับ <laughs> signature ครับ <laughs> เสาต้องใหญ่ครับช่างบอยครับผมแต่บันไดหลังนี้จะชันนิดนึงครับเพราะมันค่อนข้างสูงครับผมจะหลังเนี้ยความสูงจะสูงกว่าศาลาสองชั้นนิดนึงครับจะต่างกันประมาณ ห้าสิบเซนครับเพราะว่าเราต้องเว้นช่องทำหลังคา ข้างล่างนี้อีกชั้นหนึ่งครับผมอ่าเดี๋ยวตามช่างบอยมาข้างบนแล้ว ค่อนข้างสูงนิดหนึ่งครับตอนนี้ โอเคครับเข้ามาก็จะมีประตูกันตกให้ก่อนนะครับผม อ่าโอ้โหเข้าไปไม่ได้นะครับผมพอดีช่างเพิ่งเก็บสีไปครับผม อ่าครับตากล้องขึ้นมาแล้วครับผม โอ้โหเสียดายจังเข้าไปไม่ได้จะให้ชมรายละเอียด นี่ครับขึ้นมานะครับ จะเจอเก้าอี้เคาน์เตอร์บาร์สองตัวมีเคาน์เตอร์บาร์ให้ครับ นั่งเขียนงานเขียนอะไรได้หมดเลย แล้วก็ที่นั่ง สี่ สี่จุดครับที่นั่งตายตัวครับ นั่งได้ก็หนึ่งสองสาม สามสี่สิบสองคนสิบห้าเฮ้ยสิบ สิบสองสิบสามสิบสี่คนครับผมสบายๆครับด้านบน ครับ ซึ่งข้างบนนี้ก็เสาใหญ่เหมือนเดิมครับ เสาหน้าเจ็ดหมดเลย ครับผมสวยๆให้เลยดูครับผมฝ้าเพดานไม้ครับเนี่ยทรง A-frame เนี่ยฝ้าเพดานสูงๆสวยๆครับระบบไฟเดินท่อให้ทั้งหมดครับผม นี่คือรายละเอียดด้านบน ครับผม แต่เสียดายตรงนี้ผม ใส่หลังคาตรงนี้ไม่ได้ครับ ยังเสียดายอยู่ครับผม ครับ ต้องเพิ่มเสาสูงนิดนึงแต่ว่ามันจะสูงมากครับอันตราย ครับผม แต่ตรงนี้ผมเน้นให้อยู่แล้วครับตรงนี้ ครับ ไม้ดีๆทั้งนั้น ครับผม โอเคครับผม ก็ ลูกค้าท่านใดครับ สนใจ โอ้โห มุมกล้องนี่เสยน่าดูเลย <laughs> ครับผม ก็ อยากฝากผลงานของช่างบอยไว้ด้วยนะผม ก็พยายามสร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆ อัปเดตให้ เอฟ ซี ได้ชมกันเรื่อยๆนะครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ก็ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจ อยากได้ศาลาสองชั้นสวยๆแบบนี้ มีห้องนอนด้านล่างศาลาด้านบน หรือจะเป็น ที่นั่งด้านล่าง ห้องนอนด้านบน สามารถโทรมาคุยกับช่างบอยได้ครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สี่ สี่ หก สอง ศูนย์ เก้า นะครับผมเดี๋ยวช่างบอยจะขึ้น คิว อาร์ Code ไว้ให้ด้วยครับ ได้ add ไลน์คุยกันนะครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะผม ขอขอบพระคุณสำหรับการรับชมและติดตามกันด้วยนะครับผม ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ